สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูทัศนี บรรจงราชเสนาณอยุธยาค่ะ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เรื่องพจนานุกรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 จุดประสงค์ของการเรียนพจนานุกรม เพื่อให้นักเรียนใช้พจนานุกรมในการเรียงลำดับคำตามคำพจนานุกรมได้ถูกต้องนะคะ และสามารถหาความหมายของคำในพจนานุกรมได้นะคะ ก่อนที่เราจะเรียนพจนานุกรม เราต้องมาทำความเข้าใจความหมายของพจนานุกรมกันก่อนนะคะ พจนานุกรมก็หมายถึงหนังสือที่เราได้รวบรวมคำที่ใช้กันอยู่ในภาษาไทย โดยการจัดเรียงลำดับตัวอักษร ให้ความรู้ในเรื่องของการเขียนสะกดคำที่ถูกต้อง บอกความหมายของคำ อธิบายความหมายและชนิดของคำนั่นเองค่ะ นักเรียนทราบความหมายของพจนานุกรมแล้ว ต่อไปเรามาศึกษาในเรื่องของพยัญชนะในพจนานุกรมกันต่อนะคะ พยัญชนะไทยที่เราได้เรียนกันมานั้นมีทั้งหมด 44 ตัว แต่พยัญชนะในพจนานุกรมนะคะ จะเพิ่มขึ้นมาอีก 2 ตัวด้วยกันนั่นก็คือตัวรึและตัวลึนะคะ ตัวรึจะอยู่หลังตัวรอเรือ ตัวลึจะอยู่หลังตัวลอลิงนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ พยัญชนะในพจนานุกรมจึงรวมเป็น 46 ตัวนั่นเองค่ะ ในเมื่อนักเรียนเข้าใจในเรื่องของพยัญชนะในพจนานุกรมแล้ว ต่อไปเรามาเรียนรู้ในเรื่องของสระในพจนานุกรมกันต่อนะคะ สระในภาษาไทยเราจะเรียงเป็นอะ อา อิ อี อึ อือ ใช่ไหมคะ แต่สระในพจนานุกรมเรียงแบบนี้ค่ะ จะคือสระอะ จับคือไม้หันอากาศ พัวคือสระอัวนะคะ ตาคือสระอา คำคือสระอำ วิคือสระอิ ทีคือสระอี ตรงนี้นะคะคุณครูได้เพิ่มตัวพยัญชนะเข้าไป เพื่อให้นักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เรามาฝึกอ่านพร้อมๆกันนะคะ จะ จับ ผัว ตา คำ วิ ที ฝึก ปรือ คุณ ครู เจ๊ เตะ เขา เพราะ เขิน เฮีย เฮีย เฮือ เฮือ แก แหละ โด โส ใช่ไหม นะคะสำหรับนะคะออ่างวอแหวนและยอยักษ์นะคะเราจะถือว่าอยู่ในพยัญชนะเสมอนะคะ เอาละค่ะนักเรียนทราบถึงพยัญชนะและสระในพจนานุกรมกันแล้วนะคะต่อไปเรามาเรียนรู้ในเรื่องของการเรียงคำในพจนานุกรมกันต่อนะคะ การเรียงคำนะคะในพจนานุกรมเราจะเรียงตามพยัญชนะก่อนแล้วจึงค่อยตามด้วยสระนะคะ ดังนั้นคำที่ไม่มีรูปสระจึงจะต้องมาก่อนอย่างเช่นคำว่าปอโอกอปกนะคะ ปกนั้นใช้สระโอเมื่อมีตัวสะกดตามหลังสระโอลดรูปหายไปส่วนคำอีกคำหนึ่งนะคะคือคำว่าปออีกอปีนะคะเป็นสระอีนะคะมีตัวสะกดตัวกอไก่นะคะเพราะฉะนั้นปกจึงมาก่อนคำว่าปีกนั่นเองนะคะ ส่วนคำที่มีพยัญชนะและสระปรากฏอยู่อย่างเช่นคำว่ากรากกลางกรายคำว่ากรากนะคะกลางกรายสามตัวแรกจะเหมือนกันจะต่างกันที่ตัวสะกดนะคะคือตัวกอไก่งองูและยอยักษ์กอไก่มาก่อนงองูงองูก็มาก่อนยอยักษ์นั่นเองค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะในเรื่องของคำเราจะไม่ยึดรูปวรรณยุกต์นะคะ วรรณยุกต์ไทยเรานั้นมีเอกโทตรีและจัตวานะคะอย่างคำว่าซ่อมกับสอยนะคะ คำว่าซ่อมมาก่อนคำว่าสอยนะคะ ยกเว้นแต่คำที่ไม่มีตัวสะกดตัวการันก็เหมือนกันนะคะจึงจะยึดวรรณยุกต์นะคะอย่างเช่นจออาจา จาเอกจาจาไม่จัตวาจ๋าซึ่งพยัญชนะและสระเหมือนกันหมดยกเว้นที่รูปวรรณยุกต์จึงเรียงตามรูปวรรณยุกต์นั่นเองค่ะเอาละนะคะเรารู้หมดแล้วในเรื่องของพยัญชนะสระและการเรียงคำในพจนานุกรมเรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะมีคำว่าปลา เต่า และนกนะคะสังเกตตัวสีแดงตัวสีแดงนั้นคือพยัญชนะต้นมีตัวปอปลา ต่อเต่าและนอหนูตัวไหนมาก่อนคะลองคิดนะคะมาดูกันนะคะว่าตัวไหนมาก่อน นั่นก็คือเต่านั่นเองค่ะต่อจากเต่าแล้วเป็นตัวอะไรคะนกต่อจากนกก็ต้องเป็นอะไรคะปลานั่นเองค่ะเห็นไหมคะว่าพยัญชนะต้นตรงนี้จะไม่เหมือนกันเราจึงต้องเรียงตามคำใน เรื่องของพยัญชนะนั่นเองนะคะเรามาดูตัวอย่างในตัวต่อไปนะคะ เอาละค่ะต่อไปนะคะตัวอย่างนี้นะคะมีอยู่ด้วยกัน2ข้อนักเรียนสังเกตนะคะว่าตัวพยัญชนะต้นจะเหมือนกันเรามาดูข้อ1ก่อนเลยค่ะข้อ1มีคำว่ากล้วยกรรไกรกิ่งกำแพง สังเกตพยัญชนะต้นตัวแรกเหมือนกันหมดนั่นคือตัวกอไก่ใช่ไหมคะต่อไปนะคะคำว่ากล้วยมีตัวรอลิงกรรไกรเป็นตัวรอเรือกิ่งสระอิ กำแพงสระอำนะคะคำว่ากิ่งกับกำแพงนะคะเป็นสระเพราะฉะนั้นสระนั้นเราเอาไว้พิจารณาตอนหลังนะคะเรามาพิจารณาคำว่ากล้วยกับกรรไกรนะคะคำว่ากล้วยกับกรรไกรนะคะตัวรอเรือมาก่อนตัวลอลิงเพราะฉะนั้นกรรไกรเป็นคำที่1กล้วยเป็นคำที่2ส่วนกิ่งกับกำแพงสระอิกับสระอำสระอำมาก่อนนะคะจึงเป็นกำแพงแล้วตามด้วยกิ่งนั่นเองค่ะเอาละค่ะข้อนี้เราก็จะตอบว่ากรรไกร กล้วยกำแพงและกิ่งนะคะต่อไปมาดูข้อ2ข้อ2มีคำว่าสยามสนิมสมองและคำว่าสะบัด นะคะพยัญชนะต้นเหมือนกันหมดนั่นคือตัวสอเสือนะคะต่อไปนักเรียนสังเกตคำว่าสะบัดสะบัดนั้นนะคะตัวที่2คือสระอะเพราะฉะนั้นสระอะจึงมาเป็นคำสุดท้ายแน่นอนเราเก็บเอาไว้นะคะเรามาพิจารณาคำว่าสยาม สนิมและสมองตัวที่2นะคะของคำว่าสยามคือตัวยอยักษ์นะคะสนิมคือตัวนอนหนู สมองคือตัวมอม้า นะคะนักเรียนก็สังเกตดูว่าตัวยอยักษ์นอนหนูและมอม้าพยัญชนะไหน นะคะมาก่อนนั่นก็คือคำว่าสนิมนะคะมาก่อนนะคะนอนหนูมาก่อนมอม้าเพราะฉะนั้นสนิมมาก่อนคำว่าสมองและตามด้วยสยามสุดท้ายก็คือสะบัดนั่นเองค่ะนะคะสนิมสมองสยามและสะบัดเป็นไงบ้างคะไม่ได้ยากเลยใช่ไหมคะ วันนี้นะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของการเรียงคำในพจนานุกรมกันแล้วนะคะคุณครูต้องขอขอบใจนักเรียนทุกคนนะคะที่ตั้งใจเรียนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ